หลุมนี้ไปโผล่ข้างล่างอุ้ย คอมพิวอะไรคอมพิวเตอร์เจ็ดซะด้วยใช่โรงเรียนนี้วินโดว์เจ็ดทั้งทั้งโรงเรียนอะ ทำไมไม่เอาไฟฉายฟาดอาจารย์วะกูก็ว่างั้นแหละเอ้ยมันสู้ไม่ได้อาจารย์ถือมีดด้วย มันล็อกแน่นมาก หายอุ้ย ใจหมดเลยอะไรวะเนี่ยเราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว ไม่เอา รู้สึกไม่ปลอดภัย เอ้ยเชี่ย เอ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาแล้วตกใจหมดเลย จากโรงเรียนสะอาดก็ทำให้รกได้เพราะอาจารย์คนเดียว <laughs> ว่างั้นแหละงานเจนชินกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอาจารย์มาแป๊บนึงเฮ้ย ห้องน้ำใช่ โอ้โห อือหือ เฮ้ย น่ากลัวเฮ้ยห้องวิถีทัศน์ ฮะเฮ้ยเหี้ย ตกใจ โอ้พระเจ้า เธอหนีไม่พ้นหรอกเด็กน้อย เฮ้ยนางเอกมาแล้ว ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่เออมันก็หลอกกูจังเฮ้ย อือหือโจ๊กโจ๊กหลบแบบดิจิตอล มาแล้วตอนนี้ได้วิ่งกับอาจารย์แล้ว อุ้ยอาจารย์ข้างไหนข้างไหนอ๊บ หลบแบบดิจิตอล ไอ้เชี่ยลืมไปห้องบอลล็อกห้องบอลห้องบอลล็อกห้องบอลมันล็อก ทางเชื่อมมึงมีให้กูดิวะ เฮ้ยเจอแล้ว โอเค เอออ้าว รู้สึกปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่มาห้องนี้ เอ้ยเชี่ยอาจารย์ ไปถึงแล้วขึ้นบันไดไปนี่ถึง จะจบเกมแล้วจะจบเกมแล้วจะรอดไง แอคหน่อยจะจบเกมแล้ว ห้องหนึ่งอีเจอแล้วห้องฉัน จบ จบแล้วจบบริบูรณ์กูเล่นจบแล้ว อือหือภูมิใจในตัวเอง เล่นจบแล้ว เล่นจบแล้วครับทุกคนผมเล่นจบแล้ว โอ้ยกูเล่นจบแล้ว เกมผีเกมแรกที่กูเล่นจบ ภูมิใจในตัวเองมากเล่นจบได้ไงไม่รู้